สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ จากที่ผ่านมาแอ้ก็ได้ทำการท่องอวกาศไปหลายรอบเลยนะคะ จนตอนนี้แอ้ก็มี supercoolant อยู่ที่ สามพันสองร้อย กิโลแล้ว ก็เลยคิดว่าจะเริ่มสร้าง liquid oxide เนาะ ก็คือออกซิเจนเหลว แล้วก็เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวเนาะ ก็จะมีวิธีการสร้างโดยใช้พวกกังหันไอน้ำกับ Thermo Aquatuner นะคะ ในการหล่อเย็น เดี๋ยวแอ้ขอไปวางแบบแปลนก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะ แบบแปลนแอก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องด้านซ้ายจะเป็นออกซิเจนเหลว ส่วนห้องด้านขวาจะเป็นไฮโดรเจนเหลวนะ ทีนี้ท่อหล่อเย็นเนี่ย ห้องด้านขวาเนี่ยก็จะต้องพิถีพิถันหน่อยเนาะ เพราะว่า ดาวดวงแรกเนี่ยมันไม่มีอลูมิเนียมเนาะ เพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ยจะแลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่มีก็จะใช้ทองแทนเนาะ ซึ่งก็แลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีเหมือนกัน ถ้าพูดถึงไฮโดรเจน ซึ่งมันก็จะมีช่วงของของแข็งกับของเหลวเนี่ยแคบมากเนาะ ก็คือว่าจากอากาศกลายเป็นของเหลวปุ๊บ ก็จะกลายเป็นของแข็งทันทีเนาะ ถ้าอากาศเย็นเกินไป ก็คือจะเปลี่ยนสถานะเร็วมากๆ ถ้ามันเป็นของแข็งแล้วมันก็จะไม่ใช่ของเหลวเนาะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาด้วยนะ ก็รู้สึกว่าช่วงอุณหภูมิของมันจะน้อยกว่า สิบสี่ องศานะคะ ที่ต้องพูดถึงเลข สิบสี่ ก็เพราะว่า Thermo Aquatuner เนี่ยมันลดอุณหภูมิครั้งละ สิบสี่ องศาเนาะ ถ้าหากว่าช่วงมันน้อยกว่า สิบสี่ องศาเนี่ยมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งยากเท่านั้นเนาะ มันจะประคองอุณหภูมิยากมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเอาของเหลวเนี่ยออกจากถัง มาเนี่ย ก็จะเป็น supercoolant เนาะ ไอ้ก็จะทำท่อขดๆม้วนๆให้มันเดินทางลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปเหมือนกับห้องด้านซ้ายมือนะคะของออกซิเจน แต่ว่าท่อที่เราจะใช้เนี่ยเราก็จะต้องใช้ท่อที่มีการนำอุณหภูมิ ที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ในคู่แรกนะคะ เพราะว่าถ้ามันนำอุณหภูมิได้สูงมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้แผ่ความเย็นออกมาจากท่อได้ค่อนข้างมากนะคะ ถ้าหากว่าก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมาโดนเนี่ย ก็จะมีโอกาสกลายเป็นน้ำแข็งได้มากกว่าเนาะ เพราะงั้นก็จะใช้ท่อช่วงแรกที่ออกมาเป็นตะกั่วนะ ทีนี้คู่ต่อไปแอ้ก็จะเลือกใช้เป็นเหล็กกล้านะคะ ก็ทำวนๆเหมือนกันเลย โอเค ทีนี้ชุดสุดท้ายแอ้ก็จะใช้เป็นทอง คราวนี้ก็จะต้องต่อท่อกลับเข้าไปที่ Thermo Aquatuner นะคะ โอเค ต่อมาใส่ถังด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า ก็จะกลายเป็นการวนลูปแล้ว ทีนี้เราลองมาทบทวนดูอีกทีเนาะ คู่แรกแอจะใช้เป็นตะกั่วนะคะ การนำความร้อนก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ เนาะ ก็คือน้อยมาก ต่อไปคู่ที่สองตรงกลาง สองอันนี้ก็จะใช้เป็นเหล็กกล้านะคะ นำความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เนาะ ทีนี้สองคู่สุดท้ายก็ใช้เป็นทองนะคะ นำความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ต่างกันกับออกซิเจนนะ เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยช่วงของของเหลวกับของแข็งเนี่ยเขาอยู่ห่างกันมากกว่า สิบสี่ องศา เพราะฉะนั้นออกซิเจนก็ทำง่ายมาก แอใช้แต่ทองอย่างเดียวเลย อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ จริงๆห้องซ้ายกับขวาเนี่ยแอทำท่อเหมือนกันหมดเลยยกเว้นวัสดุท่อนะคะ เอาล่ะต่อไปก็จะต้องมีปั๊มของเหลวด้วยเนาะ เดี๋ยวงั้นก็ต้องรื้อท่อตรงนี้ออก อ๋อ ออกซิเจนก็เอาไว้ฝั่งเดียวกันนี่แหละ อืม วางให้มันเหมือนกันไปเลย เอ่อ ปั๊มของเหลวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเหล็กกล้าก็ได้เนาะ เพราะว่าห้องมันเย็นจัด โอเค ทีนี้ก๊าซไฮโดรเจนที่ออกมาจากห้อง Insulation มันมีไม่เยอะนะ ใช้ได้ไหม แต่มันแพงมากเลย ใช้เซรามิกไปแทนแล้วกัน อ่ะ เอาออกมาเนาะ ลากท่อไปเลยค่ะ ก็จะลากท่อมาเตรียมทางจรวดเนาะ ส่วนออกซิเจนก็ลากมาเหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องมีขากลับด้วยใช่ไหม ขากลับ ขากลับเราก็ใช้รูระบายด้วย อ่า นี้ต่อขากลับท่อให้เขาด้วย เพราะว่ามันจะทิ้งของเหลวให้ค้างท่อไม่ได้เนาะ ท่อจะเสียหายนะ ท่ออาจจะระเบิดบึ้มได้ โอเค ทีนี้ตรงนี้เป็นขากลับของออกซิเจน อันนี้ก็ขากลับของไฮโดรเจน ขาออกไฮโดรเจน แล้วก็ขาออกออกซิเจนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเชื่อมท่อให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะวางแผงวงจรเนาะ โดยที่แอจะใช้เป็นวงจร memory เปิดปิดนะคะ อืม เอาวางไว้ประมาณไหนดีอะ ออกซิเจนเอาวางไว้ประมาณนี้เนาะ น่าจะโอเคแล้วมั้ง อ่า ไฮโดรเจนก็เหมือนกัน อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็เอาสวิตช์เปิดปิดมาใส่ด้วยเนาะ ทั้งสองตัวเลย ต่อไปก็เดินสายสัญญาณอะไรให้เรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ต่อท่อไปหาจรวด ต่อไปเราก็ ต้องลากสายไฟเนาะ แอลากมาแล้วก็เลี้ยวลงมาข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อให้มันผ่านสวิตช์เนาะ แล้วก็มีสะพานข้ามสายไฟเพื่อที่จะไป ฝั่งซ้ายมือด้วยนะ อ่า ก็มานี่เหมือนกัน มาหาสวิตช์ แล้วก็มาหาปั๊มนะ แล้วทีนี้รูระบายก๊าซเนี่ยมันก็จะปล่อยก๊าซออกมาเนาะ อย่างเช่นห้องนี้เป็นออกซิเจน ก็จะปล่อยออกซิเจนออกมา ถ้าเกิดว่าของเหลวของเราเนี่ยที่เป็นออกซิเจนเหลวเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมาด้านบนเนาะ เราก็จะต้องมีสวิตช์ปิดไม่ให้รูระบายก๊าซมันปล่อยก๊าซออกมาด้วยนะ ซึ่งแอร์ก็จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ hydro นะคะ ก็จะวางไว้สักประมาณตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็ต่อสายสัญญาณเข้าไปที่ รูระบายเลย เอาไว้ประมาณว่าถ้ามันมีของเหลวเนี่ยขึ้นมาแตะก็ให้ปิดรูระบายไปเลยเนาะ ออกซิเจนก็จะไม่ไหลเข้ามา ไฮโดรเจน ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่า เหมือนกันทั้งสองฝั่ง อ่า ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของเหลวที่เราจะให้มันอยู่ในท่อตรงนี้กัน ว่าจะเอาเท่าไหร่ดี เพราะเรามี supercoolant น่ะอยู่ที่ สามพันสองร้อย ถ้าแบ่งเท่าๆกันมันก็จะ หนึ่งพันหกร้อย นะ ใช่ไหม เรามี แปดสิบแปด ช่องก็ แปดร้อยแปดสิบ คร่าวๆนะคะ ก็เหลือเนาะ ให้ใช้ได้ห้องละ อืม หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่า เราต้องการให้มี supercoolant น่ะ ค้างอยู่ในถังด้วย ดังนั้นแล้วแอก็คิดว่าแอจะเพิ่มให้สักหน่อย งั้นก็ คงต้องให้จรวดออกไปเก็บมาเพิ่มแหละเนาะ ไปเก็บมาเพิ่มอีก เราจะได้มี supercoolant เยอะๆ อืม จรวดลำนี้ก็น่าจะพร้อม งั้นก็ปล่อยออกไปเลยแล้วกัน ไปเก็บของมาทำ supercoolant โอเค คราวนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็รอให้รูปมาสร้างให้เรียบร้อยนะคะ เราค่อยมาเซตค่าต่างๆกัน อ๋อ เราต้องมีไอ้แผ่นปิดอวกาศด้วยนะ เพราะว่าเราอยู่ในโซนอวกาศ ก๊าซกับของเหลวจะไม่สามารถอยู่ในอวกาศได้ อ่า เราจะต้องเอาแผ่นปิดอวกาศมาใส่ในโซนนี้ด้วยเนาะ โอเค ต่อเติมอะไรให้เรียบร้อย ทีนี้กังหันไอน้ำเนี่ย แอก็จะใช้สามตัวนะคะ ต่อ thermo aquatuner สองตัว โดยปกติแล้วเราจะใช้หนึ่งต่อหนึ่งกันเนาะ แต่ว่างานเนี้ยมันจะปล่อยความร้อนออกมามากๆเลย กังหันไอน้ำสองตัวมันจะเอาไม่อยู่ ทีนี้มันไม่ค่อยไหวเนาะ แอก็เลยเพิ่มกังหันไอน้ำมาอีกตัวหนึ่งว่ามันระบายความร้อนไม่ทันนะคะ ก็เลยใช้กังหันไอน้ำสามตัวเลย โอเค เดี๋ยวแอก็จะไปต่อท่ออะไรให้มันเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวแออธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผลิตออกซิเจนเหลวกับไฮโดรเจนเหลวในอวกาศเนี่ย มันก็จะง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องทำให้ห้องเป็นสุญญากาศเนาะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างในไบโอมปกติเนี่ย มันก็จะง่ายตรงที่ว่าไม่ได้ใช้แผ่นปิดอวกาศ มันก็จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราสร้างในไบโอมปกติเนาะ ก็เราจะต้องใช้พื้นกันความร้อนนะคะ แบบนี้เนาะ ทำจากเซรามิกนะ อันนี้แนะนำเลยว่าควรใช้ผนังหนาสองชั้นนะ จะถ่ายเทความร้อนได้ยากหน่อยนะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ถ้าทำในอวกาศเนี่ย มันเป็นสุญญากาศอยู่แล้วเนาะ ก็แทบจะไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อน มันก็ทำชั้นเดียวก็ได้นะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ อันเนี้ยว่าจะทำที่ไหนตอนนี้แอก็มี supercoolant อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะ ก็เดี๋ยวเอามาใส่สักประมาณเมื่อกี้คิดว่า พันหกร้อย เนาะ อืม เอาใส่สัก พันแปดร้อย แล้วกัน อ่า สั่งให้รูปถือมาเลย อันนี้ก็สองร้อยคนนี้ก็สองร้อย คนนี้ก็สองร้อย โอเค คราวนี้ก็อีกสองร้อยเป็นแปดร้อยแล้วเนาะ งั้นเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เราก็ให้เขาปั๊มเข้ามาในระบบ ค่อยๆทำทีละครึ่ง อ่า ปั๊มมาในถังแล้ว ก็เดี๋ยวแอก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มทั้งสองฝั่งเนาะ คราวนี้ก็ต่อท่อก๊าซไฮโดรเจน อ่า ตรงนี้ก็ต่อมารอแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้แอก็ได้ทำการเติมก๊าซเข้ามาในห้องแล้วนะคะ อ่า มีก๊าซทั้งสองห้องแล้วเนาะ ไฮโดรเจนก็มาแล้ว ออกซิเจนก็เช่นเดียวกัน โอเค แต่ว่าเรายังเอา supercoolant เข้าระบบไม่เสร็จเนาะ งั้นเดี๋ยวแอไปเติมให้เสร็จก่อนแล้วกัน ก็น่าจะได้คร่าวๆประมาณถังละ หนึ่งพันแปดร้อย นะ หลังจากที่แอได้เติม supercoolant เข้าไปจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ โดยให้ถังพักเนี่ย ฝั่งออกซิเจนเนี่ยมี supercoolant อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมนะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งไฮโดรเจนแอก็ ให้ไปที่ สองพันสองร้อย กิโลกรัม หมดพอดีค่ะ เต็มที่เลย ทีนี้ต่อไปเราก็จะเริ่มเปิดให้มันทำงานกันเนาะ ในฝั่งของออกซิเจนเนี่ย แอก็ได้ไปเช็คดูเนาะว่ามันมีจุดควบแน่นอยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศา ส่วนไฮโดรเจนเหลวก็จะอยู่ที่ลบสองร้อยห้าสิบสอง องศา เนาะเบื้องต้น ฝั่งออกซิเจนก็จะเซต เอ่อ เซ็นเซอร์ตรงนี้เป็นลบสองร้อยองศาก่อนเนาะ แล้วก็ไฮโดรเจนเหลวก็เป็นลบสองร้อยห้าสิบสาม องศา อืม ออกซิเจนน่ะมันง่าย แต่ไฮโดรเจนน่ะมันจะต้องค่อยๆมาดูกันอีกทีนึงว่าจะต้องปรับอุณหภูมิเท่าไหร่ มันน่าจะได้ปรับอยู่สักรอบสองรอบสามรอบนั่นแหละ ทีนี้เราก็ลองให้อุณหภูมิมันลดลงเนาะ อืม supercoolant ก็กำลังวิ่งเข้ามา โอเค thermo consumer เริ่มทำงานแล้ว โอ้โห น้ำร้อนเร็วมากๆเลย อุณหภูมิแบบพุ่งเลยอะ supercoolant คายความร้อนได้โหดมาก เดี๋ยวเราก็มาดูนะว่ากังหันไอน้ำมันจะต้องเขียวทั้งสามตัวเลย ใช้สองตัวเนี่ยมันไม่ทันแน่ๆแหละไอ้ว่า นี่เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไอน้ำเร็วมากๆเลย สำหรับเหตุผลที่แอ้ให้มี supercoolant เหลือค้างถังคร่าวๆนะคะ ก็คือว่า เมื่อ supercoolant ออกจาก thermo aquatuner มาเป็นอุณหภูมิที่ต่ำแล้วนะคะ ไหลมาเจอกับของเหลวที่อยู่ในถัง มีอุณหภูมิสูงกว่าเล็กน้อย แต่มีปริมาณที่มากกว่า อุณหภูมิก็จะเฉลี่ยกันนะคะ ทำให้ เปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อย เพราะว่าไอ้ในถังมันก็จะมี อ่า supercoolant เยอะใช่ไหม อุณหภูมิมันก็จะสวิงไม่มาก ดังนั้นเมื่อถังปล่อย supercoolant เข้ามาในระบบอุณหภูมิก็จะไม่สวิงมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มี supercoolant ค้างในถังเยอะเนี่ย ก็จะช่วยให้การจัดการกับอุณหภูมินะง่ายมากขึ้นเนาะ ซึ่งออกซิเจนเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ไฮโดรเจนเนี่ยมันจะสำคัญมากเลย ถ้าไม่งั้นนะ เดี๋ยว จะได้ใช้ไฮโดรเจนแข็งแทน <laughs> มันจะเป็นก้อนน้ำแข็งอะเนาะ เออ มันจะไม่ได้เป็นของเหลวนะ ถ้าเกิดว่าเราต่อท่อ thermo aquatuner ตรงเลยเนี่ย อุณหภูมิก็จะสวิงต่ำลงมากเกินไปจนทำให้กลายเป็นของแข็งทันทีนะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราก็ให้เวลาเขากลายเป็นของเหลวนะคะ โอเค ระหว่างที่เรารอให้ก๊าซกลายเป็นของเหลวเนาะ ก็จะมาต่อท่อกันนะคะ แต่ว่าแอดจะรื้อตัว ถังออกซิไดซ์ของแข็งออกไปก่อน เราก็จะเลิกใช้เนาะ ต่อไปเราจะใช้เป็นถังออกซิเจนเหลว ก็เปลี่ยนเป็นโมดูลถังออกซิไดซ์ของเหลวแทนเนาะ โอเค รื้อไปเลย เลิกใช้แล้ว โอเค เรียบร้อย ในการส่งจรวดไปวิจัยที่ดวงดาวนะ ตอนนี้แอ้ก็วิจัยไปถึงระยะทาง ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วนะคะ และคลังข้อมูลที่เราได้มาก็เอามาทำงานวิจัย เรียบร้อยแล้วด้วย ก็ไม่จำเป็นแล้วเนาะ แอ้วิจัยเสร็จครบทุกอย่างหมดแล้วนะคะ แอ้ก็คิดว่า จะเลิกส่งจรวดไปวิจัยแล้วแหละ อืม ก็จะรื้อโมดูล research ออกเปลี่ยนเป็น cargo bay ทีนี้อย่างดาวตัว หกหมื่น กิโลเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ไปนะ ก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่ามันมีทรัพยากรอะไรบ้างเนี่ย สองอย่างยังไม่รู้เนาะ แล้วถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราไปเก็บทรัพยากรมา เราก็จะไม่ได้สองอย่างที่เราไม่รู้นะคะ เราจะได้แต่สิ่งที่เรารู้มาเนาะ ดังนั้นถ้าเราอยากไปเอาของอีกสองอย่างที่เหลือเนี่ย ก็จะต้องไปวิจัยก่อน แต่ก็ไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรสักเท่าไหร่แล้วอะ โดยหลักทรัพยากรหายากมันก็จะมีอยู่สามอย่างเนาะก็ เอ่อมีไนโอเบียม ฟูลารีน แล้วก็ไอโซเลซินอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าคงจะไม่วิจัยแล้วแหละ อืม แต่แอ้ก็ จะตรวจสอบไปเรื่อยๆนะ เอออันนี้ก็จะถึงดาวดวงสุดท้ายแล้วใกล้แล้ว ตรงนี้ก็คือดาวดวงสุดท้ายนะคะ แทมโปลันเทียเนาะ ระยะทาง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร จะต้องใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวเพื่อเดินทางไปเนาะ แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการจบเกมด้วยนะ ถ้าเราขับจรวดไปก็ถือว่าจบเกมแหละเนาะ ส่วน airship ธรรมดาพวกอะไรเนี่ยบ้านแสนสุข ตอนนี้แอก็เหลือแค่ สร้างอนุสาวรีย์นะ อันนี้แอคิดว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ เพราะว่าของเราก็มีอยู่แล้ว ส่วน ฝาทะลุแทมโปลันเทียเนี่ยก็รอให้เราได้ไฮโดรเจนเหลวมาก่อนเนาะ ค่อยไป สำหรับการเล่นของแอก็ไม่ได้ทำ airship ย่อยให้ครบทุก airship นะคะ ก็ ทำแค่นี้แหละ อืม ทำแค่นี้ก็ ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาให้ครบทุก airship ก็ลองเล่นดูนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวแอคิดว่าเรากลับไปดูที่จรวดเราดีกว่า จรวดเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำเป็นไฮโดรเจนเหลว แอก็จะทำให้มันสั้นลงกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ว่าเอาไว้ให้มี ไฮโดรเจนเหลวก่อนเนาะ ก็ค่อยมา modify จรวดกัน ตอนนี้เราก็ต้องรอเชื้อเพลิงไปก่อน ยังไม่ได้เลย อาจจะใช้เวลาหน่อยเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิในห้องเชื้อเพลิงเหลวของแอร์ก็อยู่ประมาณลบหนึ่งร้อยแปดสิบถึงลบร้อยเก้าสิบเนาะ แล้วก็ ออกซิเจนเหลวเราก็เริ่มได้มาแล้วนิดนึง ถ้าเราดูคุณสมบัติของออกซิเจนเหลวนะ ก็จะพบว่ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นของเหลวเนี่ยจากก๊าซอยู่ที่อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยแปดสิบสามองศานะคะ แล้วก็จะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งออกซิเจนเนี่ยอยู่ที่ลบสองร้อยสิบแปดองศา ดังนั้นถ้าเราเอาสิบสี่ลบกับสองหนึ่งแปดเนี่ยก็จะอยู่ที่สองศูนย์สี่จุดแปดเนาะ ถ้าอย่างนั้นแอก็จะไปเซตค่าให้มันเย็นที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วกัน ก็ในที่นี้ก็จะเซตให้เป็นลบสองร้อยสี่ เนาะ เอาแค่นี้แหละ อ่า เซตที่เซ็นเซอร์เรียบร้อย อ่า สำหรับออกซิเจนก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไฮโดรเจนเรายังไม่ได้ไฮโดรเจนเหลวออกมาเลย คงต้องรอไปก่อนนะคะ ก็ค่อยมาตั้งค่ากัน ซึ่งไฮโดรเจนเหลวเนี่ยจะต้องมาตั้งค่าบ่อย เพราะว่ามันต้องค่อยๆขยับ ทีนี้ออกซิเจนเหลวถ้าอยู่ภายในห้องนี้อุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ลบสองร้อยสี่องศา เวลาที่เราลำเลียงออกไปตามท่อเนี่ย ขากลับมาอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะคะ ก็ไม่เป็นอะไรมากเนาะ ก็ยังอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวอยู่ ท่อก็ไม่แตกเสียหายอะไรเนาะ แต่ไฮโดรเจนเหลวเนี่ย ช่วงมันจะแคบมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังเนาะว่ามันแคบขนาดไหน ตอนนี้ก๊าซไฮโดรเจนของเราก็ได้เปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนเหลวเรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่าจะเริ่มเปลี่ยนจากก๊าซเป็นของเหลวอยู่ที่ลบสองร้อยห้าสิบสององศานะคะ ส่วนจุดเยือกแข็งก็อยู่ที่ ห่างกันอยู่แค่เจ็ดองศาเองอะ ถ้าหากว่ามันได้รับอุณหภูมิมากกว่าลบ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง มันก็จะกลายเป็นของแข็งนะคะ ก็จะได้มาเป็นก้อนไฮโดรเจนแทนนะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอะ เราต้องการของเหลวเนาะ เมื่อเปรียบเทียบกับออกซิเจนเหลวแล้ว จุดเยือกแข็งกับจุดเดือดเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยนะคะ ออกซิเจนเหลวก็จะมีจุดเยือกแข็งกับจุดเดือดเนี่ยต่างกันอยู่ที่ เอ่อ แถวแถวสามสิบห้าองศา เนาะ มันก็จะมากกว่า สิบสี่ องศา ซึ่งเป็นค่าของ thermo tuner เนาะ ที่ติดลบลงไป ซึ่งลบยังไงก็ไม่ทำให้ออกซิเจนกลายเป็นของแข็งได้นะ ทีเนี้ยแอร์ก็เลยเซตค่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิเป็นไอ้ลบสองร้อยสี่องศา แล้วในถังพักก็จะมี supercoolant อยู่ที่ลบสองร้อยเจ็ด องศา ซึ่งมันก็ ต่างกับค่าที่เซตไว้ประมาณ สาม องศาเนาะ เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เกิดขึ้นจากปริมาณ supercoolant ที่เหลือค้างถังเนาะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อืม ก็เลยทำให้อุณหภูมิไม่แตกต่างกันเยอะมากนะ ไฮโดรเจนเหลวก็หลักการเดียวกัน แอร์ก็ให้ค้างถังอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะคะ แล้วตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ย ก็ให้เซตเป็นลบ สองร้อยห้าสิบสี่ องศาเนาะ ในถังอุณหภูมิลบสองร้อยห้าสิบเก้า องศา ก็เกือบๆจะถึงค่าลบสองร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง เนาะ ถ้าเย็นกว่านี้ก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วแหละ ดังนั้นแอร์ก็คงจะเซตค่าครั้งสุดท้ายนะ เป็น เอ่อ ลบสองร้อยห้าสิบสี่ องศานะคะ สมมติถ้ามันออกมาลบสองร้อยห้าสิบห้า องศาก็จะลบเข้าไปอีกลบสิบสี่เนาะ แล้วก็จะเหลือลบสองร้อยหกสิบเก้า องศา และทีเนี้ยก็จะมาเฉลี่ยกับในถังอีกเนาะ ก็จะเหลือประมาณลบสองร้อยหกสิบ องศา แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะไม่กลายเป็นไฮโดรเจนแข็งนะคะ เพราะว่าพอมันออกมาเนี่ย มันก็จะมาเจอกับท่อที่เป็นตะกั่วเนาะ ซึ่งแผ่ความร้อนได้ช้ากว่านะคะ ดูอุณหภูมิออกมาสิ ลบสองร้อยหกสิบเอ็ด องศา พอวนมานี่ก็ยัง สองร้อยหกสิบ อยู่เลย ลดลงทีละประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเอง มาตรงนี้ก็ สองร้อยหกสิบ แล้วลดลงเรื่อยๆ เนาะ นี่ สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบแปด ลงมาแล้ว ทีนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ไม่เย็นมากนะคะ ไม่เท่ากับโซนขวาเนาะ เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันจะไหลออกมาที่รูระบายตรงนี้พอดี ทำให้ไม่เย็นจนเกินไปนะคะ ก็เลยไม่กลายเป็นไฮโดรเจนแข็งเนาะ อืม ทีนี้เราลองมาดู overlay ก๊าซกันดีกว่านะคะ ก๊าซไหลมามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง <laughs> มันมีน้อยมาก นิดเดียว แล้วก็กลายเป็นของเหลวเลยนะ มีนิดเดียวเอง สังเกตดูอะ เห็นหยดเป็นน้ำเลยค่ะ ที่เหลือมันก็เป็นสุญญากาศเนาะ ก๊าซเราก็ค่อยๆไหลมาอยู่แล้ว ดูสิคะ หยดเป็นน้ำติ่งๆเลย นี่ เป็นหยดน้ำเลย ส่วนออกซิเจนเขาก็เยอะกว่าอยู่เนาะ เนี่ย ก๊าซก็ออกมาเยอะ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นของเหลวทั้งหมดเลยเนาะ ถ้าเราจะทำ airship อันสุดท้ายนะคะ เพื่อไปดาวแทมโปรันเทีย ก็จะต้องสร้างจรวดที่ใช้ไอพ่นไฮโดรเจนเหลวเนาะ สำหรับการไปเก็บของระยะไกลๆเนี่ย สามหมื่นถึงสี่หมื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องมาใช้ไฮโดรเจนเหลวนะคะ ใช้ปิโตรเลียมคู่กับออกซิเจนเหลวก็พอมันเปลือง งั้นก็วางไอพ่นไปเลยเนาะ ต่อไปก็ เอ่อ อย่างที่เอได้พูดไว้ว่าการใช้ออกซิไลซ์มันต้องต่อสะพานเทียบจรวดใช่ไหมคะ ตอนนี้เราใช้เป็นเชื้อเพลิงเหลวแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีไอ้สะพานเทียบจรวดมาแบบนี้นะ เราก็ต่อท่อเข้ามาได้เลยนะคะ แบบเนี้ย ออกซิเจนเหลวเนี่ยมันประหยัดกว่าออกซิไลซ์เยอะมากนะคะ ประสิทธิภาพก็ดีกว่าเดินทางได้ไกลกว่าด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นออกซิเจนเหลวคู่กับปิโตรเลียมนะคะ สำหรับจรวดลำที่หนึ่งกับลำที่สอง ทีนี้ลำที่สามเนี่ย แอก็จะใช้เป็นไฮโดรเจนเนาะ แอก็จะเอาถังออกซิไดซ์เนาะ อืม แต่ว่ามันจะเดินท่อยากอะ เอาถังเชื้อเพลิงมาไว้ข้างล่างดีกว่าไหมเนี่ย เพราะว่าเรามีท่อแบบเนี้ย เอาถังออกซิเจนเหลวขึ้นไปไว้ข้างบนเนาะ แล้วก็เอาถังเชื้อเพลิงไว้ข้างล่าง แอก็ไม่เคยลองสลับแบบนี้นะคะ ว่ามันจะเดินทางไปได้หรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ เพราะว่าเวลาเราต่อท่อเชื้อเพลิงเนาะ ไฮโดรเจนเหลวเนี่ย มันก็จะได้ต่อมาจากข้างล่างมาตรงนี้ได้เลย น่าจะสะดวก ส่วนออกซิเจนก็เนี่ยต่อจากตรงเนี้ย แล้วก็ต่อขึ้นไปข้างบนได้เลย อ่า น่าจะง่ายกว่านะคะ วิธีนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้แอร์ก็จะขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ